ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวด่วนนะครับโดยกรมบัญชีกลางได้แจ้งยกเลิกหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างวแปดสิบเก้าลงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับโดยเขามีการปรับปรุงกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องส่งเสริมหรือสนับสนุนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดใน ข่าวสารของกรมบัญชีกลางในฉบับนี้นะครับ โดยกรมบัญชีกลางได้ แจ้งนะครับเป็นข่าวกรมบัญชีกลางฉบับที่ สามสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับลงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเรื่องของกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาได้มีการปรับปรุงกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุนเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการปฏิบัติงานนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับตามที่กระทรวงการคลังเขาได้ออกกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุนฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรมบัญชีกลางก็ได้รับทราบปัญหาจากการออกกฎกระทรวงและหนังสือแจ้งเวียนแนวทางปฏิบัติดังกล่าวนะครับในหลายเรื่องด้วยกันนะครับเช่น หนึ่ง หน่วยงานของรัฐเนี่ยเชิญเฉพาะผู้ประกอบการรายเดิมเข้ามายื่นข้อเสนอนะครับทำให้ไม่เกิดการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมนะครับนี่ในประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยการค้นหารายการสินค้าหรืองานบริการที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย เอส เอ็ม อี จี พี ดอท คอม เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งไม่มีรายละเอียดของพัสดุที่ขายหรือรายละเอียดของงานที่รับจ้างตรงนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาหน่วยงานของรัฐเนี่ย ไม่สามารถจะค้นหารายการสินค้าและงานบริการต่างๆได้นะครับ ประเด็นที่สามเนี่ย หน่วยงานของรัฐยังมีความไม่เข้าใจในการปฏิบัติงานเนื่องจากแนวทางปฏิบัติในบางเรื่องยังมีความไม่ชัดเจนนะครับรวมทั้งแนวทางปฏิบัติในบางเรื่องยังมีความไม่คล่องตัวเป็นต้น ดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหารวมทั้งเพื่อให้เกิดความชัดเจนและความคล่องตัว ในการปฏิบัติตามกฎกระทรวงดังกล่าวนะครับ กรมบัญชีกลางจึงได้ยกเลิกหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่กค วงเล็บกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสอง ทับวแปดสิบเก้า ลงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ และได้จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานตามกฎกระทรวงขึ้นใหม่ เสนอคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ คณะกรรมการวินิจฉัยได้พิจารณานะครับ ซึ่งคณะกรรมการได้พิจารณาและมีมติในคราวการประชุมครั้งที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบคู่มือการปฏิบัติตามกฎกระทรวงตามที่กรมบัญชีกลางเสนอ โดยเขามีการเปลี่ยนแปลงหลักการจากเดิมดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง การจัดซื้อจัดจ้างครั้งหนึ่งที่มีวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท นะครับ วงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ หน่วยงานของรัฐสามารถจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงตามข้อ ห้าสิบหก วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง วงเล็บขอไข่ แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างกับผู้ประกอบการรายใดรายหนึ่งก็ได้นะครับ ในข้อที่หนึ่งนี้นะครับ ไม่เกิน ห้าแสน บาท หน่วยงานของรัฐจะซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจงจากผู้ประกอบการรายใดรายหนึ่งก็ได้นะครับ ข้อที่สอง การช่วยเหลือสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่กำหนดให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ตามรายการสินค้าหรือบริการที่มีรายชื่อ ตามที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมได้ขึ้นบัญชีไว้ โดยให้ใช้เงินงบประมาณจัดซื้อจัดจ้างพัสดุดังกล่าวไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบ ของงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งการส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะครับ ในเรื่องของ เอส เอ็ม อี นะครับ ในข้อที่หนึ่ง สองจุดหนึ่ง นะครับ การส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในเชิงพื้นที่ โดยพิจารณาจากพื้นที่ที่ได้รับงบประมาณ หรือพื้นที่ที่จะนำพัสดุนั้นไปใช้งาน โดยให้เชิญผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไม่น้อยกว่า สาม ราย เสนอราคาโดยวิธีคัดเลือกนะครับ เดิมนะครับของเดิมเนี่ย ไม่น้อยกว่า สาม ราย ปรับแก้ไขให้เพิ่มเป็นนะครับ ไม่น้อยกว่า หก ราย เพื่อให้เกิดการแข่งขันมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับของเดิมเนี่ยไม่น้อยกว่า สาม ราย ปรับปรุงเป็นไม่น้อยกว่า หก ราย เพื่อให้เกิดการแข่งขันมากขึ้นนะครับ ในข้อ สองจุดสอง การให้แต้มต่อด้านราคากับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในการเสนอราคาสูงกว่าราคาต่ำสุดของผู้เสนอราคารายอื่นไม่เกินร้อยละสิบ โดยให้ใช้กับวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งวิธีคัดเลือกกรณีที่ใช้เกณฑ์ราคาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาด้วย ซึ่งเดิมเนี่ยกำหนดให้ใช้กับวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้เกณฑ์ราคาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาเท่านั้นนะครับ ปรับเป็นให้ใช้กับวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งวิธีการคัดเลือกกรณีที่ใช้เกณฑ์ราคาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาด้วยนะครับ ต่อมาในข้อที่สาม กรณีที่หน่วยงานของรัฐซื้อหรือจ้างพัสดุที่ไม่มีภายในที่ไม่มีผลิตภายในประเทศ หน่วยงานของรัฐสามารถกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ หรือขอบเขตของงานตามความต้องการที่ใช้พัสดุนั้นโดยไม่ต้องขออนุมัติจากหัวหน้าหน่วยงานของรัฐหรือผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไปหนึ่งชั้น นะครับ ไม่ต้องขออนุมัตินะครับทั้งหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเองหรือผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไปหนึ่งชั้น กรณีที่หน่วยงานจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่ไม่มีผลิตภายในประเทศนะครับสามารถกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุหรือขอบเขตของงานตามความต้องการที่ใช้พัสดุนั้นได้เลยนะครับ ข้อที่สี่งานจ้างก่อสร้างและงานจ้างที่มิใช่งานก่อสร้าง กรณีที่วงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท และกรณีที่สัญญาไม่เกินหกสิบวัน กรณีการงานจ้างก่อสร้างผู้ประกอบการที่เป็นคู่สัญญาไม่ต้องจัดทำแผนการใช้พัสดุที่ผลิตภายในประเทศ และแผนการใช้เหล็กภายในประเทศ หรืองานจ้างทั่วไปที่มิใช่งานจ้างก่อสร้าง ผู้ประกอบการที่เป็นคู่สัญญาไม่ต้องจัดทำแผนการใช้พัสดุที่ผลิตภายในประเทศนะครับ ในข้อที่สี่นี้นะครับเป็นเรื่องของงานจ้างก่อสร้างและมิใช่งานจ้างก่อสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวงเงินถ้าไม่เกิน นะครับไม่เกิน ห้าแสน บาท และสัญญาไม่เกินหกสิบวันนะครับผู้ประกอบการไม่ต้องจัดทำแผนการใช้พัสดุที่ที่ผลิตภายในประเทศและการใช้เหล็กภายในประเทศนะครับรวมถึงถ้าเป็นงานจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างผู้ประกอบการก็ไม่ต้องจัดทำแผนการใช้พัสดุที่ผลิตภายในประเทศด้วยนะครับ ต่อมาในข้อที่ห้า งานจ้างก่อสร้างและงานจ้างที่มิใช่งานก่อสร้างกรณีที่วงเงินเกิน ห้าแสน นะครับในข้อนี้เป็นวงเงินเกิน ห้าแสน และกรณีที่สัญญาเกินหกสิบวัน กรณีงานจ้างก่อสร้างให้คู่สัญญาต้องจัดทำแผนการใช้พัสดุที่ผลิตภายในประเทศและแผนการใช้ เหล็กภายในประเทศหรืองานจ้างทั่วไปที่มิใช่งานก่อสร้างผู้ประกอบการที่เป็นคู่สัญญาต้องจัดทำแผนการใช้พัสดุที่ผลิตภายในประเทศ เดิมเนี่ยกำหนดให้จัดทำแผนยื่นให้หน่วยงานของรัฐภายในสามสิบวัน นับถัดจากวันลงนามในสัญญา แก้ไขใหม่นะครับแก้ไขเป็นกำหนดให้จัดทำแผนยื่นให้หน่วยงานของรัฐภายในหกสิบวันนับถัดจากวันลงนามในสัญญานะครับ นี่วงเงินเกิน ห้าแสน นะครับ สำหรับคู่มือการปฏิบัติงานตามกฎกระทรวงข้างต้นนี้นะครับเป็นการกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติงานตั้งแต่การกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุหรือขอบเขตของงานการกำหนดเงื่อนไขในเอกสารประกวดราคาและหนังสือเชิญชวนการเลือกใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุ ซึ่งจะทำให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับสามารถนำไปปฏิบัติงานได้อย่างคล่องตัวนะครับอันนี้เป็น ข่าวสารจากกรมบัญชีกลางนะครับฉบับที่ สามสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้กรมบัญชีกลางได้มีการยกเลิกหนังสือวแปดสิบเก้าแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับปรุง แนวทางนะครับในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎกระทรวงขึ้นใหม่นะครับส่วนในรายละเอียดข้อมูลข่าวสารอื่นๆเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับ